กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านนะครับ ครับช่วงบ่ายๆนะครับ ของวันที่ 6 ครับมื้อนี้นะครับเป็นวันที่ 6 กรกฎาคม 2567 นะครับ มาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆกับแอดวิไลนะครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ต่องวดกันเลยนะครับช่วงนี้นะครับ ครับได้มาแล้วครับแนวทางนะครับเพิ่นส่งมาให้มิกีนี่นะครับทางแอดวิไลนะครับก็ ทำการตัดคลิปต่อคลิปอยู่กับพอดีนะครับ ได้เสียง ไล่ดังขึ้นนะครับกับปรากฏว่า เซียนมหัศจรรย์นะครับได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้นะครับ16 กรกฎาคมครับ2567นะครับ บนอย่างเดียวนะครับไม่เกี่ยวกับล่างนะครับเซียนมหัศจรรย์นะครับ เพิ่นก็ได้ ลงแนวทางทางช่องเฮานะครับ2งวด3งวดมาแล้วนะครับเอา เป็น เซียนใหม่นักคำนวณใหม่นะครับที่มาแจ้งเกิดทางช่องเฮานะครับ เซียนมหัศจรรย์ ครับสำหรับเรื่องของตัวเลขแนวทางครับตอนนี้เข้าสู่ นะครับในเริ่มต้นก็คือต่องวดอยู่นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับติดตามกันไป แต่ละสำนักครับเริ่มทยอยส่งตัวเลขแนวทางครับมาให้ทางแอดวิไลนะครับเป็นสื่อกลางนะครับ เพื่อนำเสนอ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องได้ติดตามกัน กับดูเป็นแนวทางครับดูเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ เพื่อมี สำนักที่ชอบนะครับเฮาก็จะได้เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งเป็นบรรทัดฐานไว้นะครับ เอาครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับแอดวีไลก็ขอกำลังแรงใจจาก FC คุณพ่อคุณแม่กันนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องให้ทางแอดวีไลและก็ให้ ทางนักคำนวณตัวเลขแต่ละสำนักต่างๆนะครับเพิ่นจะได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปแนวทางครับมาฝากมาตอน FC คุณพ่อคุณแม่กัน นะครับทางช่องเฮาติดตามกันอยู่นี่ก็ถือว่าหลายสำนักนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ครับ ติดตามกันหลายสำนักอยู่เฮากะ มักสำนักใดสอบสำนักใดเฮากะจังติดตามนะครับ บ่มักก็ปล่อยผ่านนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทาง ครับแต่ละสำนักก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องของธรรมดา ครับสำหรับตัวเลขแนวทางที่ทางแอดมินได้นำมาเสนอนี่ก็ส่วนใหญ่ตัวเลขแนวทางก็ถือว่าเดินดี จะหลุดเป็นส่วนหน่อยนะครับก็ถือว่า ก็พอการันตีได้อยู่นะครับเผื่อมีโชคมีลาภนะครับ แล้วก็นักคำนวณแต่ละสำนักนะครับ กะเพิ่นอยากให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับมีโชคมีลาภกันสู่คู่สู่คนนะครับ เพิ่นจังแบ่งปันแนวทางมาให้เฮาได้เบิ่งได้ชมกัน แอดวิไลครับมีหน้าที่เป็นสื่อกลางนำเสนอนะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับแอดวิไลเคยบอก FC คุณพ่อคุณแม่ เคยบอกให้ฟังนะครับ ก็คือเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ นักคำนวณจากสำนักต่างๆ ที่ส่งมานะครับ แอดวิไลจะนำเสนอแบบตรงไปตรงมานะครับ ก็คือเพิ่นส่งมาให้นำเสนอแบบใดเฮาต้องนำเสนอแบบนั้น นะครับก็มีบางคอมเมนต์อยู่ เลขหลายตัว ให้เลขวิ่งให้บนให้ล่าง นะครับก็ธรรมดาครับแนวทางมันมีบนมีล่างนะครับ บางเทียบางที่นะครับเขาจะหาตัวเดียวโคโลนมันก็หาได้ยากนะครับ FC นะครับเขาก็ต้องเข้าใจบางท่านก็ เพิ่นก็ปล่อยมาเป็นชุดเต็มนะครับ บางท่านก็ว่า แอดวิไลก็เคยบอกอยู่ตลอด บางสำนักเพิ่นส่งมาเป็นชุดเต็มก็จริงนะครับ แต่ว่าใกล้โค้งสุดท้ายเพิ่นก็มาเน้นย้ำให้อยู่นะครับ เพราะว่าบางสำนักคือมาคลิปเดียวจบ เฮาก็บ่ว่ากัน เพิ่นก็เน้นย้ำมาก็คือแล้วแต่เอาง่ายๆแล้วแต่ก็ นักคำนวณเพิ่นจะส่งมาให้ทางแอดวิไลนะครับ ก็คือนาง เลข จากสำนักต่างๆนะครับเพิ่นส่งมาให้ก็นำเสนอแบบนั้นไปเลยนะครับ ให้เข้าใจทางแอดวิไลพร้อมนะครับ เอาครับการทำคลิปสด FC คุณพ่อคุณแม่นะครับบ่แม่นว่าแอดวิไลอยากเว้าหลายเด้อครับก็คือเก่าเหมือนเดิมนะครับบอกให้ FC แล้วก็อธิบาย บางท่านก็ เบิ่งคลิปบ่จบนะครับ บางท่านก็เบิ่ง คลิปนะครับบ่เบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปนะครับก็ทำให้บางท่านบ่เข้าใจครับในตัวเลขแนวทางนะครับ ดูคลิปดูตั้งแต่ต้นแล้วก็เบิ่งให้จบนะครับแอดวิไลก็นึกว่ามันแอดวิไลอธิบายคักอยู่นะครับก็มีคอมเมนต์เพิ่นบ่เข้าใจนะครับ สำหรับ ชุดเลขดับล่างของพ่อกล้วยนะครับที่แอดวิไลเขียนผิดแอดวิไลแก้ไขแล้วเด้อครับเบิ่งสคริปต์ให้ดีเพราะว่าทางแอดวิไลเขียนว่าดับล่าง ข้างล่าง นะครับข้างล่างแนวทางอยู่นะครับเพราะว่าแอดวิไลเขียนผิดนะครับขึ้นหัวข้อว่าดับบนแอดวิไลแก้ไขแล้วเป็นดับล่างนะครับเบิ่งสคริปต์ให้ดี ดับล่างของพ่อกล้วยปล่อยไปแล้วครับ มี 42 ชุดครับงวดนี้ เลขดับนะครับก็เอาให้คนที่มักคนที่ชอบผู้บ่มักบ่ชอบเขาก็บ่ต้องตามนะครับ เลขดับก็คือปล่อยผ่าน แล้วก็ ทางพ่อกล้วยก็บอกอยู่ตลอด เรื่องเลขดับนะครับ ดับตามสูตรนะครับแล้วก็ส่วนเลขดังเลขความฝันแม่นๆเลขผีให้ผีหน้ามาบอกซื้อได้นะครับ FC พ่อกล้วยบ่ได้ห้ามซื้อเด้อครับ บ่ได้ห้ามซื้อ นะครับ บางท่านก็มัก บางท่านก็บ่มักเฮาก็บ่ต้องคอมเมนต์ให้กันนะครับ FC ให้กำลังแรงใจผู้เพิ่นเฮ็ดสูตรคำนวณมาแบ่งปันทางช่องเฮานะครับ เพิ่นแบ่งปันก็บ่หวังผลตอบแทนใดๆจาก FC นะครับ เพิ่นมาแบ่งปันให้เฮานะครับ เพื่อได้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ผู้บ่มักบ่ชอบคือปล่อยผ่าน ได้เว้าอยู่ตลอดเรื่องเลขดับนะครับ แอดวิไลจะบ่เอามาลงเฉลยกับบ่ได้นะครับ เพราะว่าผู้เพิ่นมีความอยากได้ก็มีอยู่นะครับ อยากได้เลขดับมาเบิ่งเป็นแนวทางนะครับ ล้วนแล้วแต่ส่วนใหญ่ทางแอดวิไลเช็คเบิ่งก็ล้วนแล้วแต่เป็นนักคำนวณครับที่มาติดตามตัวเลขแนวทางนะครับ ก็ให้เข้าใจกันนะครับ ครับเซียนมหัศจรรย์ 16 กรกฎาคมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็น คงจะเตรียมสมุดปากกากันแล้วนะครับ ตอนนี้เวลาพูดคุยกันนะครับเพิ่งได้ 6 นาทีกว่าๆนะครับ มาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ มีเลขแค่ <coughs> 2 ชุดนะครับ2ชุดนะครับเซียนมหัศจรรย์นะครับ บนอย่างเดียวนะครับ ชุดแรกครับ ชุดแรกคือ7 7 3 5ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับ ตัดเลนเอาเด้อครับ เพราะว่าเป็นบนอย่างเดียว ตัดเล่นเอาเลยนะครับ คู่ที่2 7 4 2กับปรากฏว่า7จะอยู่หลักร้อยนะครับเบิ่งแล้ว7 4 2ตัดเอาตัดเล่นเอานะครับ FC ให้ตัดเล่นนะครับ เพราะว่าเป็นบนอย่างเดียวนะครับFC ท่านใดว่าคิดว่าตัวเลขแนวทางจะลงลางกันแล้วแต่จะพิจารณานะครับแล้วแต่จะพิจารณานะครับแล้วแต่จะพิจารณา แต่ว่าเซียนมหัศจรรย์นะครับให้มาเป็นบนอย่างเดียว2ชุดครับ7 3 5 7 4 2บนอย่างเดียวให้ตัดเลนเอานะครับชุด2ตัวให้ตัดเล่นเอานะครับแนวทางของเซียนมหัศจรรย์16 กรกฎาคมครับ2567อายุดีไม่แห้งครับกินข้าวแรงแซมนอนหลับฝันดี เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ